อ่า วันนี้เราจะท่องอะไรดี A A N มด B B bird นก C C cat แมว
จะเอาอะไรเดี๋ยวพี่เอาให้
D D dog สุนัข
นี่ข้ามนี้ข้ามนี้
E E egg ไข่
เอาเอาเอาบอกให้ข้าม
โอ้ย F F fish ปลา G giraffe ยีราฟ H horse ม้า เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆครับ นี่นี่นี่ horse แล้ว horse แล้วมีม้าด้วยกบกบกบ I I ไอศครีม J J jug เหยือกนั่งดีๆสิลูก อ่านหนังสือนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ K ไข่ว้าว นี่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 หนังสือสวยจัง L
มึงนี่เนาะพีท
lion สิงโต
ห่วงแต่อะไรเล่นเนาะ
M
ไม่ต้องเอา
monkey ลิง
เดี๋ยวเอพีท
N
จากพื้นบ้านแก้ว
nest รังนก
ของแซม
นี่
หมดแล้ว
O ox วัวตัวผู้
เฮ้ยทำไมมันล้ม
P pig หมู Q queen พระราชินีเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ R rabbit กระต่าย S snake งู T tiger เสือ นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ V umbrella ร่ม V van รถตู้ W whale วาฬแกลบตัวคือหรือ X X-ray ภาพ X-ray Y yo-yo ลูกดิ่ง Z zebra ม้าลายรถนักเรียนไม่ยอม ไม่ยอมฟังแม่เลย นักเรียนมานี่อันนี้แม่ให้แล้ว